เป็นจั่งใดน้อ อยู่ไส อู้ ไม่เฮ็ดซะเป็นหยังนี่
เบิ่งสิล่ะ
เป็นแนวใด
อิหยังก็ยังคือเก่า
อืม
ต้องได้ห่างอีกแล้ว
ในห้าง
เออ คำว่าได้ห่างมันหมายความว่าจั่งใดวะ
อืม
อ้ายบ่รู้
อืม
อย่าเฮ็ดให้ เอฟ ซี หรือว่าหยังทุกคนเขาเข้าใจผิดครับ
อืม
เอาจั่งซี้ซะ
อ๋อจั่งใด
ปลดจากนายห้างเป็นคนใช้ซะ
อืมเอาจั่งซั้นเนาะมันจั่งถูกต้องเนาะ
แม่น
อืม
ล้างถ้วยล้างบวงเออนึ่งข้าวนึ่งน้ำกะเพราะว่าเออเขาฮู้ว่าดอก เอฟ ซี
อืม เอาจั่งซี้ซะ อั่น เป็นหยังกับลิขสิทธิ์เอ้า ฝากถึงลิขสิทธิ์แหน่นี่เอ้า
ลิขสิทธิ์นี่บ่เออ
อืม
ผมว่าปลดให้ผม
อืม
เพราะว่าผมสิ ผมส่วนมากผมสิ ฮ้องเพลงของไข่แกมแกมมี่ครับ
อืม
อาจารย์สาราคุณวุฒิ
อืม
ปลดลิขสิทธิ์ผมนะครับถ้ามีความสามารถพอ
อืม
ถ้าบ่มีก็เศร้าวะ ผมบ่ได้บอก ผมขอ
ขอกันดีดีนี่ล่ะ
ขอกันซื่อๆนี่ครับ
อืม
อาจารย์ ผมไหวเลย
อืม
ปลดลิขสิทธิ์ผมเนี่ย บ่ว่าไอ้น้องเวียน้องอิหยังเออนักร้องของอาจารย์ที่มาใหม่ เพราะผมเคยฮ้องนะแต่ผมโดนลิขสิทธิ์ออก ได้เข้มผม ผมขอ
ถือเข้มบ่ที่ลงมานี่ถือเข้มเบิดเบิดบ่อ้าย
แม่นครับ ผมขอซะอย่าเข้มผมซะ ถือว่าผมเป็น ลูกหลานผู้หนึ่งเออ
อืม
แม่นผมสิ ผมไปร่วมหน้าอาจารย์ไว้ เพราะ ก็บ่เป็นหยังเพราะผมไข้น้อย เพราะจะเกิด
อืม
ผมก็ได้ขอ ขออาจารย์ซะ ให้ผมมีโอกาส บางที่บางครั้ง ผมจะให้ใจ หรือว่าไผหรือว่ามุ่นแค่
อืม
ผมเสียมา เด่น เอ็ม วี ผม
อืม
อืม
สิมีผลงานว่าซั่นซะ
ผม แม่นเพราะว่าผมไม่ได้เก่งปานนั้นแต่ว่าผมมีปัญญาครับ
อืม
ก็คือว่าเออ ผมอาจจะขอจากอาจารย์ก่อน
อืม
อ่า มันยังทุกครั้งเออผมเสียหยังเออ มื้อนี้ปีไก่ผมว่าสิเอามุ่นแค่มาเด่นให้อ่า
อืม
ก็จะไปหาอาจารย์
มนต์แคนว่าจั่งใด
ก็บ่ทันตกลงเพราะว่าโควิดมาก่อน
อืม
โรคอันนี้มาแทรกก่อน ว่าจะคุยกับอาจารย์ตรงๆแต่ว่าโควิดมาก่อนผมก็เลย บ่อยากให้เสี่ยงครับ ก็คือว่า จังไดเออ ผมต้องแก้ใหม่เออ
ต้องแก้ใหม่เนาะ
แก้ใหม่แล้วเออเพราะว่าเออนักร้องผมก็ก็บ่แม่นใครใครนักร้องครับมา
อืม
ก็คือว่าเออเพลงเพลงของซักหรือหยัง เดี๋ยวผมเตรียม
เพลงเพลงของศักรินนี่เพลงหยัง
คำขอ
เพลงศักรินไหม
เพลงสักกะลิน
เออ
ไม่บอกให้ยัง
เอาเพลงหยัง
เพลงเจ้าเองไหม
เพลงเพลงหยังเนาะเพลงเพิ่นนะบอกเพิ่นในเตี้ยล่ะบอกพี่น้องเนี่ยบอกพี่น้องนะ
อ๋อ
ไปใส่ละ
ไปใช้บุญ พูด เจ้าบอกเองเลย
เออก็ฝากเพลงให้แหน่นี่
เออก็ฝากให้อยู่
อืม
ฝากเพลงสักกะลิน
เอาจะเกินเด้อจะเกินเด้อท่อนฮุบท่อนฮุบ มาเฮ็ดให้ใจของอ้ายลืมตาเอา
ให้ฮู้ว่า
คนไหนสำคัญน้องติลา
บ่ไอ้ห้อง คันคันห้องออกกว่านั้นอ่า
เออ
เพราะว่าไอ้ ลิขสิทธิ์ผมบ่มีขายก็จริงอยู่แต่ว่าเออถ้าผมสิใส่เสียงผมเออทับเขามันเหมือนว่าบ่ให้เกียรติเขา
อืม โอ้พอลูกคอเฮาดีกว่าเป็นชั้น
มันบ่แม่นหรือว่าบ่
ชั้นเชิงนะ
บ่ถึงเจ้า
ลูกคอเฮาชั้นคู่เนาะ
เออบ่บ่บ่ถึงอันลูกลูกศิษย์จักคนเออื
อ๋อ อ ม
ก็เลยว่า ก็เลยว่าเออฝากอืม ลูกศิษย์ทุกคนผมอืม ผมแม่นค่ายใหญ่ครับค่ายน้อยย่อมๆแล้วก็บ่ค่ายเพลงครับอืม
ค่ายเล็กๆแต่เป็นครอบครัว
โอ้ยผม
ครอบครัวหนึ่งที่อบอุ่นนะครับ
อยู่กับ เพราะว่าผมอยู่กันแบบไอ้น้องทุกคนเออ แล้วก็ มีหยัง ที่ถามผม
อืม
ว่าเป็นหยังในค่ายคือบ่มีผู้หญิงหยังประมาณนี้เออถามมาได้ครับ
บอกเลยบอกเลยว่า
ว่าก็คือว่าผู้หญิงก็คือนักร้อง
อืม
อืมแต่ว่าผมบ่ให้อยู่ร่วมกัน
อืม
นั่นคือกฎ
โอ้ข่อยวิ่งเลย อะไรนะ เป็นอะไร อ๋อครับ โอเค โอเค เอาผม
โอ้อะไรยัง
ว้าวไล่ยายห้องพี่น้อง <laughs> เมาคือเก่านะครับ บอกว่าแน่เมาอยู่บ่
บ่ทันเมาครับ
<laughs> ว่า
เพราะว่าเมาแต่เมื่อคืนนี้อ่าตื่นเช้าขึ้นมาก็คือว่าต้องดูแลเจ้าของ
ก็ แต่ว่า เอ อเออพี่น้องครับ
เพราะมื้อนี้เอ่อมีงาน
มีงานมีงานครับ
อ่า
ว้าวไล่ยายห้างครับว้าวไล่ยายห้าง
ยังมาเว้นห้าง อย่าว่าโอ้ย ไปใส่คำพูดอีกแล้ว โอ้ย
เออ อ่ะพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ครับ เอาแนวมวลๆให้ห้ามาฝากนะครับ
ผมขออำลาพาจากอันพี่น้องเอ่อคลิปต่อไปบ่บ่เร็วบ่สั่นเออ
บ่เรียกว่าสั่น
เออบ่เร็วบ่สั่นบ่ไวเออ
พอดีพอดีพองาม
เออพอดีพองามเดี๋ยวเจอกันครับ
เออ อ่ะสำหรับคลิปนี้ครับ
พอเขาเฮ็ดงานก่อน
ครับผมขออนุญาตอำพาจากพี่น้องไปก่อนได้อครับบ๊ายบายครับผม
บาย
<laughs> ลูกพี่ก่อนก็เครียดคักเลยเนาะ